ครับและสำหรับเจ้า D-Max Cab 4 คันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับขายในราคาสุดคุ้มเพียง 500,000 กับอีก 20,000 บาทนะครับจัดให้จุกๆไปเลยครับล้อแม็กยางใหม่นะครับเบิกใหม่เลยนะครับผ่อนดอกเบี้ย 0% 1 ปีแรกอยู่เพียงแค่ 6,600 บาท เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับตัว All New นะครับผมตัวนี้นะฮะนี่นะครับกระจังหน้านะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟนะครับแบบ multi reflector ฮาโลเจนนะครับตัวนี้นะฮะ กริบอย่างนี้เลยนะครับใสๆเลยนะครับนี่ครับมิติข้างหน้านะครับ ไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างครับตัวนี้นะครับ จัดส่งมาให้แล้วนะครับสำหรับล้อแม็กเวลนะครับยางเบิกใหม่4เส้นเลยนะครับตัวนี้นะครับใช้งานกันยาวๆนะครับตัวนี้ สีน้ำตาลเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ครับต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ฟิล์มคิ้วกันศาสตร์นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ กิฟกิฟนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีค้ำท้ายนะครับหลบทะเบียนไทเทนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะฮะแบบนี้ จัดให้เลยครับ สำหรับลูกค้าที่นะครับกำลังมองหากระบะ4ประตูนะครับ นี่เลยครับข้างในนะครับต้องบอกเลยว่า เป็นสีเบจนะครับด้านในนะครับตัดกับสีดำนะครับลงตัวนะฮะ นี่นะครับเป็นเบาะหนังนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ กิบกิบนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแบบ5 สปีดนะฮะตัวนี้ นี่เลยนะครับแผงควบคุมนะครับเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะตัวนี้ นี่เลย โอเคเดี๋ยวมาดูของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ กิบกิบเลยนะครับตัวนี้ สะอาดนะครับ สวยงามครับคันนี้ ลูกค้าครับสำหรับใครนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวแอดมินไฟครับไปสรุปราคาท้ายคลิปกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ 2.5Z ปี 2014 คันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับขายในราคาสุดคุ้มเพียง 500,000 กับอีก 20,000 บาทนะครับจัดให้ไปเลยนะครับดอกเบี้ย 0% 1 ปีแรกลูกค้าผ่อนอยู่เพียงแค่ 6,000 กับอีก 600 บาทนะครับคันนี้แอดมินไฟแถมฟรีประกันภัยนะครับชั้น 1 1 ปีนะครับพร้อมแถมวัว 1 ตัวมูลค่า 20,000 บาทนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้ตามกำหนดอีกด้วยนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอาระยะยนตรกิจของเราครับมีสาขามากกว่า 23 สาขาเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 600 คันบวกๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ inbox นะครับสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินไฟจัดให้ได้แน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินไฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ